ค่ะขอขอครูอ้น
ครับผม
เปิดนะ
ครับจากการอธิษฐานครับ
ได้ค่ะ อ่ะครูแดงมาแล้วอ่ะ
ได้ยินครับ
งั้นอ้นอธิษฐานแล้วกันนะคะ
ค่ะค่ะ
ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับค่ำคืนวันนี้พระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงดูแลพระองค์เจ้าค่ะสมาชิกในกลุ่มทุกคนขอพระเจ้านำตลอดการประชุมในค่ำคืนวันนี้ให้ได้รับการเต็มล้นที่มาจากพระองค์ขอบคุณพระองค์อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ภาพของชีวิต นะคะ เรามาดูว่าทำยังไงเราถึงจะมีสุขภาพ สุขภาพที่ดี ก่อนอื่นเรามาอธิษฐานด้วยกันก่อนเนาะ สาธุการพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะขอบคุณพระองค์สำหรับ คำพยานคำหนุนใจ พระองค์เจ้าค่ะขอทรงโปรดที่จะประทาน กำลัง ให้แก่พวกเราทุกคนและสุขภาพที่ดีให้แก่เราพระองค์เจ้าค่ะผ่านถ้อยคำ ในพระวจนะของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะเรากราบทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนนะคะอาจารย์เปาโลเนี่ย ก็พูดถึงเรื่องการออกกำลังเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง ใช่ไหมคะ แต่อาจารย์เปาโลก็ยังเน้นว่า ออกกำลังเพื่อรักษาสุขภาพ แต่การออกกำลังฝ่ายร่างกายฝ่ายจิตวิญญาณ ก็จะรักษาสุขภาพจิตวิญญาณเช่นกัน พี่น้องคะอยากจะชวนอ่านในพระวจนะของพระเจ้าในหนึ่งทิโมธีบทที่สี่ข้อหกถึงสิบหกด้วยกัน
ถ้าท่านจะให้คำแนะนำเหล่านี้แก่พวกพี่น้อง ท่านก็จะเป็นผู้รับใช้ที่ดีของพระเยซูคริสต์ เจริญด้วยคำสอนแห่งความเชื่อ และด้วยหลักธรรมอันดีที่ท่านได้ประพฤติตามนั้น อย่าใส่ใจกับเทพนิยายอันหาสาระมิได้ จงฝึกตนในทางธรรม เพราะถ้าการฝึกทางกายนั้นมีประโยชน์อยู่บ้าง ทางของพระเจ้าก็มีประโยชน์ในทุกทาง เพราะทรงไว้ซึ่งประโยชน์สำหรับชีวิตปัจจุบันและชีวิตอนาคตด้วย ข้อความต่อไปนี้เป็นความจริง และควรแก่การรับไว้ เหตุที่เราตรากตรำทำงานและทนสู้ก็เพราะว่าเรามีความหวังใจในพระเจ้า ผู้ดำรงพระชนม์ พระผู้ช่วยให้รอดของคนทั้งปวง โดยเฉพาะของผู้ที่เชื่อในพระองค์ จงสั่งและสอนสิ่งเหล่านี้ อย่าให้ผู้ใดหมิ่นประมาทความหนุ่มแน่นของท่าน แต่จงเป็นแบบอย่างแก่คนที่เชื่อทั้งปวง ทั้งในทางวาจาและการประพฤติ ในความรัก ในความเชื่อ และในความบริสุทธิ์ จงใฝ่ใจในการอ่านพระคัมภีร์ในที่ประชุม ในการเทศนา และในการสั่งสอน จนกว่าเราจะมา อย่าละเลยความสามารถที่มีอยู่ในตัวท่าน ซึ่งได้ทรงประทานแก่ท่านตามคำพยากรณ์ เมื่อคณะผู้ปกครองได้เอามือวางบนท่าน จงปฏิบัติหน้าที่เหล่านี้โดยถือเป็นชีวิตจิตใจ เพื่อความเจริญของท่านจะได้ปรากฏแก่คนทั้งปวง จงเอาใจใส่ทั้งตัวท่านและคำสอนของท่าน จงยึดข้อที่กล่าวนี้ไว้ให้มั่น เพราะเมื่อกระทำดังนั้น ท่านจะช่วยทั้งตัวท่านเอง และคนทั้งปวงที่ฟังท่านให้รอดได้
การต่อสู้นะคะ มีประโยชน์สองอย่าง เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองและเพื่อผลประโยชน์ของคนอื่น นะคะอันนี้คือประการแรกนะคะ ส่วนประการที่สอง ข้อสิบห้าบอกว่า จงปฏิบัติหน้าที่เหล่านี้และทุ่มเทตัวเองให้กับหน้าที่ดังกล่าวเพื่อให้ทุกคนเห็นความก้าวหน้าของท่าน พี่น้องดูง่ายๆเราไม่ต้องไปยกตัวอย่างที่ไกลตัวเลย วันนี้นะคะ เราก็เจอปัญหามากมายแต่เราพยายามมาเข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มเซลล์เข้ากลุ่มอธิษฐานเพราะเราเห็นว่ามันจะมีประโยชน์กับตัวเราใช่ไหม นะคะ และอันที่สอง เพราะว่าเรา อยากจะหนุนใจ อยากจะให้กำลังใจซึ่งกันและกัน นี่เราต้องอธิษฐานเผื่อคนไทย และเราก็ต้องอธิษฐานเผื่อประเทศพม่าด้วย ซึ่งตอนนี้มันแตก กระเทือนล่มสลายแล้วแล้วเราก็ต้องอธิษฐานเผื่อคนไทยด้วย ขอพระเจ้าคืนนี้เราจะอธิษฐาน ขอพระเจ้าปกป้องคนไทยน่ากลัวมากเราต้องอธิษฐานนะคะ เราต้องปล้ำสู้ฝ่ายวิญญาณ เรา เราอย่ามาตีกันเรามาขัดแย้งกันว่าใครฝ่ายไหนฝ่ายไหนประเทศไทยไม่มีฝ่ายไหนทั้งนั้นตอนนี้เราต้องทุ่มเทอธิษฐานอวยพรประเทศไทยอย่างเดียวเลย ความจริงเกี่ยวกับคริสตจักรอีกประการหนึ่งคือเราฝึกฝนของประทานด้วยกันเท่ากับเป็นการสร้างคริสตจักรขึ้นมา ทุกวันนี้นะคะ อาจารย์ อาจารย์อาจารย์ เป็นคนต้องเป็นคนที่รักคริสตจักรมาก มากกว่าคนอื่นแน่นอน เพราะอาจารย์ เป็นหัว เหมือนเราเป็นพ่อแม่ของครอบครัวเราก็ ห่วงครอบครัวห่วงบ้านห่วงสารพัดห่วงห่วงลูกห่วงหลาน นะคะวันนี้ศูนย์สี่ ครูอยากจะหนุนใจศูนย์สี่ ให้เราห่วงกันให้เรารักกันให้เราแบกภาระกัน นะคะแล้วก็ให้เรารักตัวเองให้เรารู้จักรักษาสุขภาพตัวเองปกป้องตัวเองอย่าเป็นอะไร แต่ในขณะเดียวกันให้เราห่วงคนอื่นรักคนอื่น นะคะ เราไม่จำเป็นต้องรักคน เป็นพันเป็นหมื่นซึ่งเราไม่รู้จัก เราเอาในกลุ่มของเราก่อน แล้วแต่ละคนในกลุ่มของเราเขาก็มีญาติแล้วเขาก็โยงใหญ่กันไปนะคะ ครูไม่ได้เป็นคนออกคำสั่งว่าพี่น้องให้ทำนี้นะทำนี้นะนี่นะ พี่น้องอย่าเข้าใจอย่างนั้นครูเพียงแต่ใช้ของประทานที่พระเจ้าให้และเพื่อนหนุนให้พี่น้องลุกขึ้น และถ้าพี่น้องรู้ว่าของประทานตัวเองมีอะไรพี่น้องลุกขึ้นทำ และถ้าพี่น้องไม่มั่นใจพี่น้องคุยกับครูพอส่วนตัวหรืออะไรครูคะฉันอย่างนี้พี่น้องระบายออกมาเลยพูดออกมาเลย พี่น้องระบายออกมาเท่าไหร่ครูยิ่งรู้ของประทานของพี่น้องเท่านั้นและครูจะหนุนให้พี่น้องทำและพี่น้องก็จะจำเริญขึ้นไม่พอพี่น้องจะทำให้คริสตจักรของเราจำเริญขึ้น และพี่น้องอย่าสงสัยว่าอ้าวตอนนี้คริสตจักรเราปิด เราจะทำให้คริสตจักรจำเริญขึ้นได้ยังไง มันไม่สามารถที่จะมีชัยชนะเหนือคริสตจักรของพระเจ้าได้ พี่น้องเห็นไหมเราไม่ได้ไปคริสตจักรเราไม่ได้ไปนมัสการแต่เราสามารถนมัสการกันแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ากลัว เรามีอะไรเราเอามาเทใจพูดกันในห้องนี้ห้องนี้ นะคะเราเอามาพูด แล้วเราก็ และเราก็ นำมาด้วยความรัก ครูเชื่อ ว่าความรักของพวกเรา สร้างปาฏิหาริย์ได้ ความรักของพวกเรานะคะ นะคะมีอำนาจ นะคะขอให้พี่น้องทนสู้ ขอให้พี่น้อง มีสุขภาพดี นะคะมีสุขภาพร่างกายดี มีสุขภาพชีวิตดีแล้วเราจะจำเริญ ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับค่ำคืนนี้นะคะทนสู้ทนสู้ นะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันที่คริสตจักรของเรา
อาเมน
อาเมน
ค่ะ เราเริ่มพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม
ขอบคุณพระเย
พระเยซู
ซู มอบความรักแก่เรา
มอบความ แก่ เรา ความรักแก่เรา
ขอบคุณพระเย
พระเยซู
ซู ทรงพระคุณมากมี
พระคุณมากมี
เราเปล่งเสียงร้อง พระนา ร้องสรรเสริญโมทนา เราเป็นทุกสิ่ง เป็นพระเจ้าของเรา เราเปล่งเสียงร้อง เราเปล่งเสียงร้องสรรเสริญพระนาม ร้องสรรเสริญโมทนา พระองค์เป็นทุกสิ่ง
เป็นทุกสิ่งเป็นทุกสิ่ง
เป็นพระเจ้าของเรา อาเมนให้เราขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะคะ พระเจ้าเป็นทุกสิ่งนะคะ ให้เราขอบคุณพระเจ้าด้วยกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ เราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงรักษาพระสัญญาของพระองค์นะคะ ในพระธรรมโยชูวานะคะ บอกกับเราทุกคนว่าอย่ากลัวเลยเราอยู่กับเจ้านะคะ พระเจ้ารักษาพระสัญญาของพระองค์นะคะ ไม่ว่ารอบข้างของเราสถานการณ์จะดูน่าวิตกกังวลน่าหวั่นไหว หรือคนรอบข้างของเราอาจจะได้เผชิญกับโรคภัยนะคะ หรือว่าเกิดบางสิ่งบางอย่างขึ้นกับเขา แต่พี่น้องคะเราไว้วางใจในพระเจ้า ให้เราเชื่อมั่นในพระสัญญาของพระเจ้านะคะ